พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี
เคารพธงชาติทั้งหมดตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐของไทยของไทย
โรงเรียนบ้านโคกมือบา มิตรภาพที่ 223 ได้ตระหนักถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติการพัฒนาการเรียนรู้ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามศตวรรษที่ 21 จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 มีการปฏิบัติและการพัฒนานักเรียนเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยมีการออกแบบโมเดล 5 สร้าง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. สร้างการรับรู้ 2. สร้างเครือข่าย 3. สร้างกิจกรรมเพื่อพัฒนา 4. สร้างสำนึกสู่ชุมชน 5. สร้างทีมงานเพื่อติดตาม 1. สร้างการรับรู้ ประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 2. สร้างเครือข่าย สร้างภาคีเครือข่ายกับองค์กรหน่วยงานภายนอกเพื่อร่วมมือในการสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียน ด้านมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อชาติบ้านเมือง โรงเรียนบ้านโคกมือบามิตรภาพที่ 223 ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มาสู่การปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมละหมาดดูฮาทุกๆเช้า และอ่านยาซีนทุกๆวันศุกร์เป็นการยึดมั่นในศาสนาและโรงเรียนได้จัดอบรมกฎจราจรให้กับนักเรียนเพื่อให้ได้ความรู้เบื้องต้น เพื่อการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน ไม่เสี่ยงโดนปรับบนท้องถนน และมารยาทการขับขี่ในชีวิตประจำวัน โดยมีหน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคสิตอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นผู้ให้ความรู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้ปกครองปฐมวัย เพื่อให้ผู้ปกครองและชุมชนได้มีส่วนร่วมพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ด้านมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ ตอบสนองนโยบายของสาธารณสุขในเรื่องของการลดจำนวนผู้สูบบุหรี่และการใช้สารเสพติด ป้องกันเยาวชนในวัยเรียนในกิจกรรมมีการเดินขบวนรณรงค์บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตราย ด้านมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนได้จับมือกับวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เพื่อให้นักเรียนฝึกอาชีพช่างยนต์ เรียนรู้ทักษะประสบการณ์ การทำงานเป็นทีม เพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการประกอบอาชีพต่อไปเมื่อสำเร็จการศึกษา ด้านเป็นพลเมืองดี โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญโดยจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สร้างจิตสาธารณะ การเสียสละ การแบ่งปัน โดยจัดให้มีการทำความสะอาดบริเวณมัสยิดชุมชน และบริเวณรอบๆโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. สร้างกิจกรรมเพื่อพัฒนากำหนดกิจกรรมเพื่อสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ด้านทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันปลอดภัยของผู้ใช้ถนน เพื่อสร้างจิตสำนึกและวินัยจราจรให้กับนักเรียน หยุดความสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ด้านมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมปลอดยาเสพติดและอบายมุข และกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน ด้านมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนได้มีการจัดชุมนุมขนมอบ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้แก่ตนเองและครอบครัว เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านเป็นพลเมืองดี โรงเรียนได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน 4. สร้างสำนึกสู่ชุมชน เปิดเวทีให้นักเรียนได้สร้างประโยชน์สู่ชุมชน โรงเรียนได้นำนักเรียนออกไปจัดกิจกรรมกับชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน โดยให้นักเรียนได้ลงมือทำความสะอาดสถานที่ประกอบพิธีศาสนกิจ เพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อเสริมสร้างความกลมกลืนระหว่างบ้านกับโรงเรียน 5. สร้างทีมงานเพื่อติดตาม แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อนิเทศติดตามการจัดกิจกรรม และร่วมกันสะท้อนผลการปฏิบัติงาน ร่วมกันแก้ปัญหาทำให้ได้องค์ความรู้มาใช้ในการพัฒนาให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติและยึดมั่นปฏิบัติเป็นหลัก การพัฒนาการศึกษาของชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม